สวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆมาดูวิธีการทำปุ๋ยหมักนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยใบไผ่นะครับ ใบไผ่เนี่ยในช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันจะร่วงเยอะค่อนข้างเยอะหน่อย ผมก็ว่าจะกวาดแล้วก็มาทำปุ๋ยนะครับ ขั้นตอนแรกวัสดุที่เราใช้นะก็จะเป็นตะข่ายตะข่ายตัวเนี้ยความกว้าง1เมตร50นะครับความยาวของตะข่ายนะครับผมใช้3เมตรนะครับ ที่ผมทำลักษณะเป็นรูปวงกลมเพราะว่ามันทำง่ายนะครับทำง่ายโดยที่เราใช้ไม้ไผ่เพียงแค่5ลำนะครับ5ลำไม้เล็ก ๆ หรือไม้อะไรก็ได้นะครับ มาปักค้ำเพื่อเป็นที่ยึดตะข่ายให้เป็นลักษณะทรงกลมนะครับ ทีเนี้ยพอเราทำเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาใบไผ่มาใส่ความสูงก็ประมาณ 10 เซนนะครับ แล้วเอาขี้วัวมาทับนะครับ มาทับขี้วัวก็ใช้ประมาณสัก 2-5 กิโลโดยประมาณนะแล้วแต่ถ้าเรามีมากก็ใส่มากก็ได้นะครับ เราทำลักษณะแบบนี้ อันนี้คือเขาเรียกว่าชั้นที่1นะครับแล้วก็เอาน้ำมารดให้มันเปียกชุ่มไปถึงใบไผ่นะครับ แล้วเราก็ทำเป็นชั้นที่2นะ ทำลักษณะเดิมนะครับทำชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3ตะข่ายตัวนี้ผมทำประมาณ3ชั้นนะครับโดยประมาณนะ3ชั้น ก็ทำลักษณะชั้นแรก แล้วก็เจาะรูเทน้ำรดลงไป ที่เราเจาะรูเนี่ยให้มันทะลุลึกไปถึง ดินนะครับ พื้นดินด้านล่างเนี่ยเพื่อที่เราจะเติมน้ำให้มันเปียกชุ่มทั่วนะครับ ตัวที่มีปฏิกิริยาช่วยในการย่อยสลายใบไผ่ก็จะเป็นขี้วัวนะครับขี้วัวก็จะมีจุลินทรีย์ในเรื่องของการย่อยใบไผ่นะครับ ทีนี้ก็ต้องมีน้ำช่วยด้วยนะ ถ้าไม่มีน้ำมันก็จะย่อยยากนะเป็นปีก็ไม่ย่อยนะครับ แต่ถ้ามีน้ำเรารดน้ำทุกวันนะครับ ก็ประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนเนี่ยก็จะเกิดการย่อยก็สามารถนำไปใช้งานในแปลงผัก เอาไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นพืชต้นไม้ได้เลยนะครับ โดยปกติใบไผ่ก็จะมีความเหนียวกว่าใบไม้ทั่วๆไปนะครับ ใบไผ่ก็ประมาณ 2-3 เดือนโดยประมาณนะ ถ้าเป็น ใบก้ามปูก็ประมาณเดือนหนึ่ง1เดือนหน่อยๆ ก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาพี่ๆไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ